สวัสดีครับ เจอกับโดมอีกแล้วครับ ที่ปรึกษาฝ่ายขายนิสสัน ช.Erawan ครับ วันนี้โดมก็จะพามา ชมนะครับในส่วนของตัวกระบะ Double Cab ตัว E นะครับ เราจะมาดูกันว่าตัวนี้มีแคมเปญดีๆอะไรมาฝากในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลตัวรถก่อนนะครับ แล้วท้ายคลิปโดมจะกลับมาบอกเรื่องของตัวโปรโมชั่นให้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันเลยครับ
ส่วนแรกเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ในส่วนของตัวกระจังหน้าเหมือนเดิมครับ กระจังหน้าสำหรับตัว Double Cab E นะครับ จะเป็นสีโครเมียมนะครับ แล้วก็จะมีตัวโลโก้โทษครับ เป็นตัวชื่อของ Navara นะครับ ติดอยู่ตรงนี้ให้นะครับ ด้านล่างครับ ด้านล่างก็จะเป็นกันชนแบบใหม่นะครับ เพิ่มความสวยงาม นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เราเห็นกันนะครับ ก็คือกล้องมองรอบคัน แต่เป็นกล้องด้านหน้านะครับ ส่วนต่อมาครับจะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ ซึ่งสังเกตตัวไฟหน้าดีๆนะครับ เขาจะมีในส่วนของตัวดวงตาแก้วนะครับ4ดวงนะครับ ซึ่งเขาจะแยกกันนะครับ เป็นไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Daytime นะครับ จะเปิดให้สวยงามมากครับ มาด้านข้างบ้างนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้นะครับจะให้เป็นยางของ Dunlop นะครับ แล้วก็ตัวยางเนี่ยจะให้เป็น 255 65 นะครับ ตัวแม็กจะเป็นตัวไซส์ 17 นิ้วนะครับ ส่วนต่อมาครับจะเป็นในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมตัวกล้องมองรอบคันตัวด้านข้าง ตัวนี้มาให้นะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกตรงนี้ให้นะครับ มาดูในส่วนตัวที่จับเปิดประตูนะครับ จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ซึ่งจะแมทกับตัว ชาย ขอบประตูนะครับ จะเป็นสีโครเมียมเหมือนกันนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ตัวนี้ครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นตัวไฟท้ายแบบใหม่นะครับ พร้อมตัวไฟ signature ของตัวนิสสันนะครับ รวมถึงนะครับ ตัวกันชนหลังนะครับ จะเป็นแบบขั้นบันไดนะครับ พร้อมเซ็นเซอร์ พร้อมไฟส่องป้ายทะเบียนแบบ LED ครับ
เราเข้ามาดูในส่วนของตัวภายในนะครับ ก็จะเริ่มจากตัวแผงประตูก่อนนะครับ ก็จะมีที่ล็อกประตูให้นะครับ ที่ ปรับกระจกซ้ายและขวา นะครับ หรือปรับพับอัตโนมัตินะครับ ในส่วนต่อมาครับเป็นตัวพวงมาลัยครับ เป็นแบบ multifunction นะครับ พร้อม หน้าปัดนะครับ ที่เป็นแบบจอ TFT นะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของตัว เครื่องเสียงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะให้มาเป็น Apple CarPlay และก็ Android Auto เลยครับ
ขนาด 8 นิ้วนะครับ แล้วตัวแอร์เป็นแบบแยกซ้ายขวานะครับ รวมถึงจุดชาร์จนะครับ สังเกตว่าจะมีจุดชาร์จเป็น USB หรือว่าต่อแฟลชไดรฟ์นะครับ AUX นะครับ เป็น power outlet นะครับ ตัวนี้ได้เลย ในส่วนของตัวเกียร์นะครับ เป็นแบบเกียร์ออโต้ 7 speed นะครับ สามารถ shift เกียร์เล่นได้นะครับ แล้วก็ตัวครอบเนี่ยก็จะเป็นตัวโครเมียมให้สวยงามครับ ส่วนต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวกระจกนะครับ มองหลังนะครับ จะเป็นแบบ ตัดแสงนะครับ รวมถึง ตรงนี้ครับ เป็นที่ เก็บ แว่นตานะครับ แล้วก็ตัวไฟ นะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็มีแยก ในส่วนของตัวที่ส่องแผนที่ นะครับ ฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับ และที่สะดวกสบายอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวแอร์ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีจุดชาร์จให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่วาง ของเล็กๆน้อยๆให้นะครับ รวมถึงตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บ ของนะครับ เป็นที่พักแขนนะครับ ก็จะมีจุดชาร์จให้อีกนะครับ อยู่ภายในพร้อมทั้งตัว power outlet ส่วนที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของตัวเบาะนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราใช้เป็นเบาะผ้านะครับ อย่างดีนะครับ ตัวนี้น้ำหกแล้วไม่ซึมครับ นุ่มสบายเล่นเป็นลอนให้นะครับ จะนั่งสบายแล้วก็กว้างนะครับ ไม่เมื่อยเวลาเราขับรถไกลๆ เราก็ดูข้อมูลตัวรถกันแล้วนะครับ ทีนี้นะครับโดมจะขอมาคุยกันในเรื่องของแคมเปญนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆนะครับสำหรับตัว กระบะนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ รับไปเลยครับ ส่วนลดสูงสุดถึง 120,000 บาทครับ หรือ ลูกค้านะครับที่ต้องการแคมเปญพิเศษในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับ รับไปเลยครับ ดอกเบี้ย 0% นะครับ 48 เดือน นะครับ แล้วก็ นะครับในตัวข้อมูลของตัวรถที่ลูกค้าได้ชมกันมานี้นะครับ ก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบกันนะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับ โดมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปดีๆนะครับ แล้วก็แคมเปญดีๆ ออกมาฝากในส่วนของท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ฝากนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาปรึกษากันได้ที่เบอร์นี้นะครับ หรือที่ ID Line นะครับ โดมก็จะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้โดมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วคลิปหน้านะครับ โดมก็จะนำแคมเปญดีๆของรถรุ่นอื่นๆ มาฝากรวมถึง เร็วๆนี้ในเรื่องของการเปิดตัวของตัวรถใหม่นะครับ เราลองมาชมกันว่ามันจะเป็นรุ่นไหนนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ